เมื่อใดคนดีเดือดร้อนซื่อสัตย์ต่อธรรมประพฤติตนได้รับความเดือดร้อนทำดีแล้วถูกเขาเบียดเบียนอะไรต่ออะไร มันจะร้อนไปจนถึงพระอินทร์ไม่ต้องอ้อนวอน พระอินทร์จะเดือดร้อนอยู่สองชนิด เมื่อผู้ใดมีตบะมีเดชะมีธรรมะมีบารมีสร้างคุณงามความดีเดือดร้อนก็จะไปแผดเผา ถ้าพวกนี้เห็นแล้วจะรีบมาช่วย อีกพวกหนึ่งเจริญสมาธินี่ก็สามารถเผา ที่นั่งที่อยู่ที่อาศัยของเทวดาของพระอินทร์ เมื่อพระอินทร์ร้อนที่นั่ง จะมีความรู้สึกสองประการว่าผู้ใดหนอต้องการให้เราเคลื่อน จากอำนาจแห่งท้าวสักกะ คือจะมีพระอินทร์องค์ใหม่ขึ้นมาเบียดเบียนมาแทรกแซง มีความสงสัยอันหนึ่งเกิดขึ้น อันที่สอง สงสัยต่อไปว่าผู้ใดหนอคนดีกัลยาณชนผู้ใดหนอเดือดร้อน ถึงกับแผดเผาให้เราเร่าร้อนด้วยเราจะไปช่วย เราเคยได้ยิน ว่าที่นั่งของพระอินทร์นั้นแต่ก่อนนั้นอ่อนนิ่มเหมือนสำลี บัดนี้กระด้างดังศิลาประหลาดใจ พระอินทร์จะเดือดร้อนเมื่อคนดีเดือดร้อน ถ้าไม่ได้ช่วยก็จะเดือดร้อน ชาวพุทธจะมีลักษณะอันหนึ่งคือสัจจกิริยา ไม่อ้อนวอน เดือดร้อนแค่ไหน อธิษฐานใจเราทำดีมาพอแล้วหรือยัง สาธุถ้าคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าสั่งสมอบรมมาเพียงพอ ขออานุภาพแห่งคุณงามความดีนี้จงช่วยเหลือ เราทุกข์ได้ยากอย่างไรถ้าดีไม่พอ ก็ให้มันมีอันเป็นไปตายแล้วเกิดใหม่จะมาสร้างความดีอีก ไม่ต้องไปอ้อนวอนพระอินทร์พระพรหมยมราชเจ้ากรุงพะลงพาลีที่ไหนดอก พวกนั้นอ้อนจนตายก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่มีคุณงามความดีพอ